ความเลวร้ายเหล่านี้ครับ เพราะรู้ว่าเวลาสังคมนี้ครับมันมีเรื่องราวมากกันเหลือเกิน ก็มีเรื่องใหม่มาแทนที่เรื่องเก่าแต่ลองไปรวบรวมแต่ละเรื่องแต่ละราวดูครับปัญหาของชาติมันเกิดเพราะเรื่องนี้ ผมไม่เคยปฏิเสธว่านักการเมืองเนี่ยนะครับไม่มีคนเลว เช่นเดียวพวกท่านก็ต้องไม่ปฏิเสธว่าทหารก็มีคนเลวเหมือนกัน แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า เป็นฉบับนี้นะครับเพื่อเปิดช่องให้กับคนดีสกัดคนเลวน่ะจริงหรือเปล่า เพราะไอ้ที่ดีนั้นเนี่ยนะครับยกหางตัวเองกันทั้งนั้นน่ะ ดีเนี่ยนะครับเพราะตัวเองบอกว่าตัวเองดี คนของตัวเองบอกว่าตัวเองดี พวกของตัวเองบอกว่าตัวเองดี โดยที่ตัวเองไม่ต้องทำดีอะไรเลย อีกพวกหนึ่งที่ชั่ว ก็เพราะตัวเองไปบอกว่าเขาชั่ว พวกของตัวเองไปบอกว่าเขาชั่ว เขาก็กลายเป็นคนชั่ว แตกต่างจากตัวเองตัวเองบอกว่าตัวเองดีพวกตัวเองก็บอกว่าตัวเองดี ตัวเองก็เลยเป็นคนดี เพราะมาตรวัดทั้งหมดเนี่ยนะครับมันอยู่กับตัวเอง ถ้ามั่นใจดีจริงครับคนทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับใครมันจะโง่ไปเลือกคนชั่ว แต่หลักใหญ่ใจความนั้นก็คือว่า มันเป็นเหตุผลของเผด็จการ เพื่อให้ร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นเผด็จการอันนี้ ได้รับการยอมรับ เพราะหลักใหญ่ใจความก็รู้ว่าคนไทยทั้งชาติเนี่ย ทุกคนก็เกลียดโกงกันในสายเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เอาเรื่องโกงมาบังหน้า แล้วตัวเองก็ไปโกงประชาชน ในเรื่องอำนาจของประชาชนอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นครับประวัติศาสตร์ก็บอกกันแล้วว่านักการเมืองโกงก็มี ทหารโกงก็มี ดูคดีกันเต็มกันไปหมดตายในคุกก็มีพลเอก รัฐบาลอย่างจอมพลสฤษดิ์ก็จอมพลถนอมยึดทรัพย์ รัฐบาลจอมพลถนอมนายสัญญาธรรมศักดิ์ก็ยึดทรัพย์ ไม่ใช่ว่า เป็นทหารแล้วดีทุกรายถึงเมื่อไหร่ เป็นนักการเมืองเล่นเลวทุกรายกันซื้อเมื่อไหร่มีเลวมีดีมีชั่วกันทั้งนั้นแหละ อย่ามาพูดเห็นแก่ได้กันเลย แต่ว่าหลักใหญ่ใจความนั้นก็คือว่า ถ้าต้องการจะปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนั้น คุณควรเคารพประชาชน ผมนี่ชอบคำอาจารย์สุขุมเนี่ยนะครับว่า ถ้าประชาชนเขาตัดสินใจใช้หัวเดินต่างเท้าอ่ะ เขามีมติอย่างนั้นนะครับ เอาแล้วจะว่ายังไง อาจารย์สุขุมต้องการอธิบายความว่า ประชาชนเขาตัดสินใจอะไรก็เป็นเรื่องของประชาชน มันไม่ใช่เรื่องถูกผิดเป็นเรื่องความเชื่อของประชาชน ถ้าคุณต้องการจะปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย แต่ถ้าต้องการปกครองด้วยระบอบเผด็จการก็บอกตัวเองว่าเป็นเผด็จการ ยอมรับกันไปเลย ก็ไม่ต้องมาอธิบายว่าประชาธิปไตย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นประชาธิปไตยมากกว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้คอสอชอไม่มีอะไรเสียเลย รับก็คอสอชอก็ได้ ไม่รับคอสอชอก็ได้ แทงหัวก็ได้คอสอชอแทงก้อยก็ได้คอสอชอ แต่ประชาชนถ้าไม่สนใจเนี่ยนะครับ ว่าเราจะเลือกตั้งกันเมื่อไหร่ รู้แต่เพียงว่าถ้าไม่เป็นประชาธิปไตยก็ไม่ต้องเลือกตั้งมันดูที่ใครมันจะทนกว่ากัน แต่ถ้าใจเนี่ยนะครับอ่อนแอหวังเศษเสี้ยวอำนาจที่เขาจะหยิบยื่นให้ทั้งที่จริงเศษเสี้ยวมันคือยาพิษ วันนี้ผมเชื่อว่าเนี่ยตกผลึกกันมาพอสมควรแล้ว แต่ก็มีบางจำพวกก็รู้กันว่า บ้านเมืองถ้าอยู่ในยุคมืดเนี่ยนะครับพืชบางพืช หรือกึ่งพืชกึ่งสัตว์เนี่ยนะครับ จะเจริญงอกงาม แต่ถ้าบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยมีแสงสว่างเนี่ยครับ ไอ้พวกนี้สู้แสงอาทิตย์ไม่ได้ เขาก็รู้ทันทีว่าบ้านเมืองเป็นปกติทุกอย่างมาจากการเลือกตั้งหมดเนี่ยนะครับ ประชาชนตัดสินใจเอง ไอ้น้ำหน้าหลายคนที่ออกมาสนับสนุนวิพากษ์วิจารณ์คนมาจากการเลือกตั้งเนี่ย พวกนี้ก็ไร้สภาพโดยทันที แต่ถ้าบ้านเมืองอึมครึม แน่นอนที่สุดนะครับความกระล่อนปลิ้นปล้อน บางคนเป็นทนายมาบางคนมีอาชีพขี้ฉ้อคนมาตลอดชีวิตก็มี ก็มีความรู้สึก ว่าตัวเองมีความสำคัญเพราะแม่ทัพนายกองพูดไม่เป็น ตัวเองเนี่ยนะครับลิ้นสามแฉก ก็พูดได้ อยู่แก๊งไหนนะครับหัวหน้าตายหมด แต่ว่าเรื่องราวเหล่านี้ครับ ในวันแบบนี้ครับมันก็มีความสำคัญ เพราะว่าทหารเองเนี่ยนะครับ คิดนู่นคิดนี่ได้แล้วครับ แต่ว่าความกัลล่อนความปลิ้นปล้อนทางการเมืองไอ้พวกนี้มันเชี่ยวชาญ พอเข้าในวงแบบนี้ครับก็รู้โอ้ยมันเก่งจริงๆ แต่แวดวงนักประชาธิปไตยก็บอกมันชั่วจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พอเวลาไปประชุมนะครับในวงแบบนี้ คนแบบนี้จะคล่องแคล่วยืนอธิบายเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งเนี่ยนะครับในแม่น้ำมหาสายเนี่ย ทหารแหละครับจะยืนอภิปรายสู้ไอ้พวกนี้มันได้ นั่นแหละครับคนพูดเก่งที่สุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ได้เท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันเหมือนกับอยู่ในมือพวกนี้ ไอ้พวกนี้ก็รู้ทันทีว่า ถ้ามาประมือกันแบบพวกผมเนี่ย ไม่ได้กินกันหรอกในสภาเนี่ย แต่ว่าอยู่ในแวดวงเนี่ยนะครับ ในสังคมที่คนไม่ชำนาญการในเรื่องแบบนี้ เก่งมีความสามารถ ในสภาเนี่ยนะครับประชุมร่วมสองสภาเงียบกริบ ไม่กล้าวอแว สวนไปเนี่ยนะครับยังเงียบปากเลย แต่พอประชุมแยกเดียวเนี่ยนะครับโอ้ยเก่งจริงๆวิพากษ์วิจารณ์เก่งเพราะไม่มีใครสวนมาเลย เพราะฉะนั้นครับ วันนี้ผมจึงบอกไปยังนายมีชัยฤชุพันธ์ว่า ที่มาขู่นะ ว่าถ้าร่างนี้ถูกคว่ำร่างใหม่จะโหดวันนี้โอ้โหกลัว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  กลัวตาย ตลก มาขู่ประชาชน ถ้าไม่รับจะหนักกว่านี้โอ้โห คุณใหญ่มาจากไหน ก็ผมบอกชัดเจนว่าเอาถ้าผ่านนายกไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ต้องเขียนห้ามคุณสมบัติผมหรอกผมไม่ลงอยู่แล้ว ผมไม่บ้า แต่มาขู่นะครับผมขำนะ คุณไม่รู้จักประชาชนในประเทศนี้เนี่ยนะครับ ขู่แบบนี้ไม่รอดหรอก ร้อยบาทขี่หมากองความ อยากดูร่างที่โหดกว่านี้มาเลย ชอบ เตรียมไว้เลย โหดกว่านี้ ผมก็จะถามว่าในวันนั้นว่า โหดกว่านี้มีอีกไหมมีมีมีโหดกว่านี้อีกไหม ชอบชอบ มันดูเหมือนเสมือนหนึ่งว่า ไอ้พวกนักการเมืองนี่กระจอกงอกง่อย เดี๋ยวเดี๋ยวมันกลัวถ้าไม่รับฉบับนี้ หนักกว่าเดิม มันต้องไปบอกกับประชาชนแน่ๆข้างหน้าหนักกว่านี้อีกหนักกว่านี้อีกอย่ารับเถอะรับเถอะ พี่น้องจำปากผมไว้นะครับ นักการเมืองเนี่ยนะครับ ซีกอื่นผมไม่ว่าแล้วครับเอาซีกพวกผมเนี่ยถ้าใครไปบอกกับพี่น้องอย่างนั้น ส่งข่าวมาหน่อย บันทึกไว้หน่อย เลือกตั้งจัดการให้เฮี้ยน เพราะเท่ากับว่า นักการเมืองเหล่านั้น ไม่เคารพ ต่อประชาชน เพราะฉะนั้นเวลาผันผ่านที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตลอดระยะเวลาอันยาวนานอันนี้ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ฆ่ากันตายเนี่ยนะครับ กว่าแปดสิบชีวิต เรื่องนายกคนนอกนะครับ คนเปิดประตูให้นายกคนนอกชื่อนายมีชัยฤชุพันธ์ มาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คนเปิดประตูนายกคนนอกชื่อมีชัยฤชุพันธ์ ปี สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ ต่อ สามสิบห้า เนี่ยครับ ให้ประธานรสช.และคณะรสช.ใช้มาตรา ยี่สิบเจ็ด เหมือนกับให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้มาตรา สี่สิบสี่ นะ แต่ถูกฟาดร่วง เรื่ององค์กรอิสระพศนั้นยังไม่มี มามีตอนปี สี่สิบ เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เห็นชัด ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬพลเอกสุจินดาลาออกก่อนลาออกออกพระราชกำหนดนิรโทษกรรม แต่นอกจากเขาให้กับตัวเองเขาให้ประชาชนครบนะ เขาก็นักเลงพอ ไม่ใช่กล้านิรโทษกรรมให้กับตัวเอง และไม่กล้าให้กับประชาชนเหมือนกับยุคปัจจุบันนะครับ ยุคนั้นเขานักเลง หลังจากนั้นแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับสี่ประเด็นหลักๆได้ภายในวันเดียว โดยเฉพาะนายกต้องมาจากการเลือกตั้ง แต่มันถูกสังเวยไปแปดสิบชีวิตตายสี่สิบสูญหายสี่สิบ ที่สูญหายก็คือตายนั่นแหละครับ จึงแก้ได้ แต่ไอ้กติกาที่นายมีชัยเขียนขนาดนี้ตายเท่าไหร่ก็แก้ไม่ได้ มันจะได้ยังไงครับสวมาจากการเลือกตั้งต้องเห็นชอบหนึ่งในสามก่อน พรรคการเมืองได้เสียงเกินสิบเนี่ยนะครับ สิบคนต้องมีหนึ่งคน ต้องมาลงชื่อเห็นให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แค่ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยก็เห็นไม่เหมือนกันแล้ว นี่ก็แบ่งบทกันเล่นบางคนไม่เห็นด้วยประเด็นนี้บางคนเห็นด้วยประเด็นนี้บัดโธเอาเถอะ ตามสบาย ชนะแน่ แพ้ก็คนช่วย ผมไม่สนใจหรอก แต่ว่าหลักใหญ่ใจความคืออะไรครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เกิดเหตุแล้วเนี่ย แก้ได้โดยทันที แต่นี่ครับต่อให้ตายเนี่ยนะครับ มากกว่าปีห้าสามเอา สามห้านี่น้อยกว่าห้าสาม ห้าสามมากที่สุดประวัติศาสตร์การเมืองไทยแล้ว ก็แก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการแก้ไขของประชาชนสามารถแก้ได้อย่างเดียวคือคว่ำมันเสีย และอย่าบอกว่าห้ามคว่ำบัดโธ ต่อไปกกต.กำลังร่างระเบียบใครจะรณรงค์ เรื่องรัฐธรรมนูญขออนุญาตตัวเองก่อน <laughs> แล้วให้หรือเปล่าล่ะ ให้ไหมล่ะกล้าให้ไหมกล้าให้ไหมเอา ถ้าให้เนี่ยจะไปขอ ผมบอกสักคำหาเรื่องไงจำปากผมไว้ เพราะว่าถ้าขืนให้เนี่ยนะครับพวกผมไปไหนเอารณรงค์ ทหารมาบอกกกต.อนุญาตแล้ว ยากเชื่อผมเถอะ แค่คิดก็น่าตกใจแล้ว เพราะเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นการทำประชามติเนี่ยนะครับ เมื่อพวกฝ่ายสนับสนุนเนี่ยนะครับที่โฆษกไก่อูหรือใครก็ตาม นายมีชัยหรือชูพันธ์หรือใครก็ตามนั้น มาชี้หน้าว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงนักการเมืองมาจึงรับไม่ได้ ฝ่ายประชาชนเนี่ยนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะชี้เหมือนกันว่า ไอ้ที่รับไม่ได้เพราะมันโกงประชาชนน่ะ เพราะมันโกงอำนาจประชาชน อย่ามาบอกว่าว่า เฮ้ย ฝ่ายข้าพเจ้าชี้ได้ฝ่ายเดียว ไอ้ฝ่ายไม่เห็นด้วยไม่มีสิทธิ์ชี้ เอาเถอะครับ อยากจะรบประเด็นนี้ เชิญ แต่เมื่อคุณกล้าชี้หน้าคนอื่นเขา ว่าเหมือนผีต้องน้ำมนต์ เราก็สวนบอกคุณน่ะเหมือนหมาถูกน้ำร้อนลวกเอา เอาแล้วยังไง ไอ้พวกนั้นว่าได้ ฝ่ายต้องการจะคว่ำว่าไม่ได้ ว่าจับ จับไปเลยครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าคุณกล้าให้ทำประชามติ แต่ว่าเนี่ยนะครับถ้ารณรงค์แข่งกันเนี่ยอย่ากลัวครับ และความคุณก็ได้ผ่านคุณก็ได้บัดโถเอ้ย